สวัสดีครับ ผมเปานะครับ ครับผม Piano Tips ในวันนี้นะฮะเราจะมาพูดกันถึงเรื่องของ ครับ Piano Tips ในวันนี้นะฮะเราจะมาพูดกันถึงเรื่องของสเกลสุดโกงนะฮะที่เอามา <coughs> ที่สามารถเอามาใช้ได้เวลาเราอยากจะโซโล่หรือว่า ต้องโซโล่นะครับต้อง โซโล่ทำไมนะฮะ ในเพลงที่มันออกความเป็นแจ๊สนิดหนึ่งนะครับก็เป็นสเกลที่นิยมใช้กันมากๆเลยนะฮะจะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวก่อนไปดูกันอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กับผมด้วยนะฮะจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะฮะก็หวังว่าจะทำคลิปออกมาบ่อยๆแล้วก็ขอขอบคุณคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะฮะที่คอมเมนต์กันเข้ามาในเพจนะฮะถึงกับว่าไอเดียว่าจะทำเรื่องอะไรดีนะช่วงนี้ โอเคเรามานอกเรื่องกันมากพอละเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าครับสำหรับสเกลที่เราจะมาบอกถึงสเกลโกงในวันนี้นะฮะคือสเกลที่เรียกว่า Altered Scale นั่นเองนะฮะ Altered Scale นะครับเป็นสเกลที่รวมทุก tension ไว้ใน1สเกลนะฮะซึ่งมีความละม้ายคล้ายกับสเกล นิดนึง เรามาดูว่ามันเป็นสเกลอะไรที่มันคล้ายกันนะฮะนะครับโครงสร้างของ Altered Scale นะฮะผมจะลองยกตัวอย่างในเพลงที่เป็น Key C นะครับ 2 5 1 Key C ง่ายๆแล้วกันนะ จุดที่เราสามารถใช้ Altered Scale ได้คือจุดที่เป็นคอร์ด5นะครับหรือคอร์ดที่เป็น Dominant เราสามารถใช้ Altered Scale ได้ในข้อแม้ที่ว่ามือซ้ายที่เรากดคอร์ดเนี่ยครับควรจะมีคอร์ดที่มี tension รองรับอย่างน้อยสัก2ตัวเพื่อรองรับสเกลนี้นั่นเองแต่ถ้าไม่มี tension เลยอาจจะขบๆหน่อย <laughs> 2 5 1 ของ Key C นะฮะจะประกอบด้วย D minor นะครับ G C นั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูที่วิธีการกดคอร์ดมือซ้ายก่อนนะฮะ D minor เนี่ยเรากดเป็น D minor 9 เนาะมันก็จะมี 3 5 7 9 นะครับฟาลาโดมี พอเรามาที่คอร์ด G วิธีเลื่อนให้ง่ายที่สุดเลยครับ ในฟาลาโดมีของ D minor เนี่ยมันจะมี A minor ซ้อนอยู่ข้างในสังเกตไหมครับ A C E ลาโดมีนะฮะซ้อนอยู่ข้างในแล้วแค่เอา3ตัวนี้ครับลงมาครึ่งเสียงในคอร์ดที่เป็นคอร์ด5 3ตัวนี้ลงมาครึ่งเสียงเป็น A flat minor นะครับโดยที่เบสคือตัวที่5คอร์ด G เห็นไหมครับ อีกรอบนะครับ ตัวนี้ลงมาเป็น A flat minor แล้วก็ไปที่คีย์ C 3 5 7 9 นะฮะมีโซทีเลนั่นเองนะฮะ นั่นเองนะฮะทีนี้เรามาดูมือขวานะครับ scale altered เล่นยังไงใน G altered เพราะเราบอกว่า altered เราจะใช้กับคอร์ดที่เป็นคอร์ด5นั่นเองนะฮะซึ่งคอร์ด5ของ progression นี้คือคอร์ด G มือขวาเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ซึ่งมือขวาเราจะประกอบไปด้วยโน้ต G A flat นะครับ B flat B boy B natural นั่นเองนะฮะ C sharp E flat F นะครับ แล้วก็ G จะได้เป็นสเกล G altered นั่นเองนะครับ อันนี้คือสเกล G altered เนาะทำไมถึงใช้ใน G dominant ได้นะครับ เพราะว่าเราได้ tension ทุกอย่างจากสเกลนี้หมดเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ตัวแรกตัว G นะฮะ ตัว G ก็คือ root นะครับ A flat ก็คือตัว flat 9 B flat นะครับก็คือตัว sharp 9 B boy นะครับคือตัว third นะฮะ C sharp คือตัว sharp 11 นะครับ sharp 11ทำไมไม่ sharp 11 อีกแล้ว E flat คือ flat 13 นะครับ F คือ 7 แล้วก็กลับมาที่ root เหมือนเดิม เห็นไหมครับ มันคือสเกลที่มี tension ครบเลยนะฮะ หรือว่าอีกแบบหนึ่งที่เราจะมองคือมันจะละม้ายคล้ายกับสเกล A flat melodic minor นั่นเองนะฮะ กับ เรามาลองไล่สเกลง่ายๆก่อนเหมือนเดิมนะ D minor G C นะครับก็ลองฝึกจากการไล่สเกลก่อนก็ได้นะครับก่อนจะฝึกโซโล่นะฮะก็จะได้รูปแบบประมาณนี้ครับ นะครับ อันนี้จะเป็นแบบฝึกหัดแรกในการฝึกการลองให้เราชินกับสเกลนี้ก่อนนะครับ ลองเปลี่ยนสเกลตามคอร์ดให้ทันก่อนนั่นเองนี่คือแบบฝึกหัดแรกนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าถ้าเกิดเราเอา altered scale มาใช้ในการโซโล่บ้างในเพลงเนี่ยเราจะได้กลิ่นอายยังไงนั่นเองนะฮะลองดูนะครับ นั่นเองนะครับ นี่ก็คือการใช้ scale alter โอ้ขาตั้งกล้องขยับนะครับ ในการ solo นั่นเองนะฮะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์นะฮะ แล้วก็หวังว่าจะมีไอเดียใหม่ๆ มาฝากกันอีกนั่นเองนะฮะตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมซ้อมกันเยอะๆนะฮะ จะได้เก่งไวบ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด See First กับกระดิ่งด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครเน้อ